เห็นบ่ เอ้า ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่แม่นเต็มแล้ว หัก แหม ได้เทคนิคมาแบบใดนี่เจ้านี่ แน่นอนเลย พู้น โอ้ เฮ็ดผู้เดียวได้เสยเลย ถืกอยู่นั่น มีแต่ เขาวางแผน
มามื้อเดียว
ล่วงหน้าเลยเด้นี่เท่านี้ ฮะ
มามื้อเดียว รวดเลยเนาะ
เออ อันนี้เราวางแผนเฮ็ดไว้ล่วงหน้าเลยเท่านี้ คิดการไกลแฮง ดักปลา เฮ็ดโต่งไว้เลย แต่เฮ็ดกว้างกว่านี้สิบ่เต็มอาญะบ่ พูดแล้วคือ แต่ง่าไม้คือว่าล่ะ แต่ว่าปลาก็หลายอยู่ <laughs> โอ้ ง่าไม้ก็หลาย ธรรมดาแล้ว น้ำใหม่ พัดมาทุกอย่างแล้ว หุ้ย มอไซค์ติดง่าไม้บ่ ฮะ เบิ่ง เบิ่ง ครั้งที่เท่าไหร่ล่ะนี่ ไป ปลากดใหญ่เนาะ โอ้ ปลาหลดก็มี ปลาหลดก็มี โอ้ย เกือบเต็มแล้วเนาะ มีแต่ปลาเลย ตาย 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 โอ้ย งามคักเลยปลา ปลา
เดี๋ยวที่ซื้อหมอปลาหาดกล้วย
เนาะ
โอ้ย ตา ตาเต็มเลยที่นี่
ตาย ตาย งาม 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 มีแต่ปลาสดๆ เลย นี่ปลากดนี่ ปลากด ปลากด
งามเลย ปลาขะแยง
ปลากด
ปลากด ปลาหลด ปลาหลด ปลาหากล้วย
ปลาหากล้วย มีแต่ตัวใหญ่ไหม
ปลาหากล้วย อู้ ใบไทย
ปลาหากล้วย
ปลางามเลย
40 บาท ต้มมื้อแลงนี่
นี่ ปลากด
ว่าบ่ถืก ถืกหลายเกิน
อุ้ย นี่แล้วยกสองเทื่อน่ะ เกือบเต็มกะต่าเลย เทื่อนี้ก็เต็มกะต่าตินี่ เอากะต่ามาใส่
เออ เอากะต่ามาเก็บใส่แล้ว เอากะต่ามาเนี่ย จะเก็บใส่แล้ว
โอ้ ม่วนเนาะแบบนี้เนาะ ถืกดีนะ บ่ต้องออกแฮงเมื่อยเด้นี่ ไอ้เบิ่งติล่ะ
อุ้ย หล่นตาเลย
โอ้ ได้เปรียบหมู่เว้ย ได้หว่าน 10 เทื่อยังสิส่ำนี่ ลาวหว่าน ลาวขึ้นเทื่อเดียวเต็มเลย
ขึ้นทีหนึ่งสองเทื่อเต็ม
ตา สุดยอด สุดยอดเบิ่ง อู้ ม่วน ตอนนี้แล้ว คนบ้านเมืองศรีบ่ เทคนิคดีเว้ยเฒ่านี่ เทคนิคดีกว่าหมู่ ขอซื้อลาวอยู่
สองเทื่อบ่เกิน
ไปเอาไป
เต็มกะต่าเลย
กิน ปลาสดๆ แซ่บอยู่นี่
เอาปลา ปลาน้ำใหม่พี่น้อง
กินแลงนี่แล้ว
ยอดเลย
ปลาหลากหลายชนิด เอ้ย สามเทื่อเต็มกะต่า